อนเดี๋ยวถ่าย รูปหลังเลิกงานให้เพื่อนๆดูก่อนนะหลังทำโอที ขณะนี้เป็นเวลา 18 นาฬิกา จะเหนื่อยหน่อยเนาะ ยายพินเข้างาน6 โมงเช้าเลิก6 โมงเย็นเลยวันนี้น็อกรอบเลย หญ้ามันเยอะจ้ะ อันนี้คือข้าวดำนะข้าวหอมปทุมมาหรือปทุมธานีอะจ้ะ อายุ1 เดือนจ้ะ4 อาทิตย์ 5 อาทิตย์แล้วเนี่ย ข้าวหว่านแห้งจ้ะ คนที่ทำนาจะเข้าใจคำว่าหว่านแห้งเนาะนี่ยายพินมาเก็บหญ้า จ้างเขาเก็บหญ้าจ้ะ คนงานเลิกไปหมดแล้วแต่ยายพินยังไม่เลิกเนี่ย ถอนไม่ยากจ้ะเนี่ยถอนแล้วหลุดพุ้ยพลุยอย่างนี้เลยแล้วก็โยนขึ้นหัวคะนาจ้ะ แล้วก็ ถ้าอันไหนมันบางๆอ่ะแล้วถอนหญ้าออกแล้วบางๆอ่ะนะ นี่เลยจ้ะเพื่อนๆเนี่ยอย่างนี้เนี่ย เราถอนหญ้าออกแล้วมันบางๆนะ นี่เลยจ้ะ เนี่ยเหยียบเพราะ แล้วก็ถอนข้าวใกล้ๆที่มันหนาๆหย่อนตุ๊บลงไปเลยจ้ะ เนี่ยเข้าใจอยู่เนาะ เนี่ย เห็นไหมนะยายพินใช้เท้าเหยียบโบ๊ะลงไปเงี้ย แล้วก็อันนี้ปุ๊บ คือการซ่อมข้าวหว่านดีที่ดีที่สุดเลยจ้ะ เพื่อนๆดูนะข้าวมันแตกกอนี่ติดกันนา นี่คนข้างนาจ้ะตัดหัวคะนาให้มันเตียนเนาะ นกหนูหนูมันจะได้ไม่อยู่จ้ะ เพื่อนๆดูมันแตกกอนะ อันนี้ยายพินหว่านไปไร่ละ17 โลจ้ะไม่ถึง20 โลหรอก เนี่ยอยากให้เพื่อนๆดูอ่ะข้าวหว่านแห้งอ่ะ เนี่ยน้ำฝนมันตกน้ำมันไม่ขังนะ แต่มันซึมอยู่ข้างล่างนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ข้าวมันแตกกอดีมากเลย เพื่อนๆอย่าบอกว่าข้าวยายพินเตียนนะ ข้าวเตียนเพราะยายพินถอนจ้ะนะ หญ้ากองมาหยุ่มมาหยุ่มเต็มไปหมดเลยนะ จ้ะ ภาพมันอาจจะไหวๆหน่อยเนาะเพราะยายพินเดินในนาเนาะ พอถอนแล้วอีกตรงไหนมันโล่งเราก็นี่เลยนะจ๊ะเห็นไหมหยิบกอมาเนี่ย เจาะ วิธีซ่อมข้าว ของยายพินนะ แล้วมันก็จะแน่นไปเองจ้ะ แต่ไหนมันโบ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 เราก็เดินเนี่ย เพราะข้าวพวกนี้เขาจะไม่มันจะมีหนาบ้างบางบ้างไงเพราะว่ามันไม่ใช่ข้าวดำจ้ะ เป็นข้าวที่หว่านแห้งมันขึ้นไม่เสมอจ้ะ แล้วขอบอกว่าตั้งแต่หว่านมาเขายังไม่เคยได้น้ำเลยนะไม่เคยได้เอาน้ำใส่เลยนะ ได้แต่ใช้น้ำฝนจ้ะฝนที่ตกอะจ้ะ ข้าวหว่านแห้งอะเขาจะอยู่ได้นะด้วยน้ำฝนเนี่ยเห็นไหม บางมั่งหนาบ้างเราก็ซ่อมเอาเงี้ยมันก็จะสวยไปเองจ้ะ วิธีการซ่อมข้าวของยายพินนะ ชาวนาต้องรู้นะ คนที่คิดจะเป็นลูกชาวนาต้องรู้จ้ะ สวยไหม อีตรงไหนมันหนาเราก็เปาะเข้าไปแค่นี้ก็ได้แล้วจ้ะเนี่ยเห็นไหม ยายพินอาจจะบังเท้ายายพินอาจจะบังเนี่ยเห็นไหมเราถูกใจตรงนี้มันหนาปุ๊บ เราก็ดึงมา อันนี้มันบางเราก็หย่อน แล้วข้าวมันก็จะเสมอไปเองจ้ะ นี่ยายพินเก็บหญ้าแต่แรกไม่มีเวลาซ่อมมันไง หญ้า เพื่อนๆดูนะ ดูกอหนึ่งเขาแตกเนี่ย10 กว่าต้นแล้วอ่ะเนี่ย ตรงนี้บางแล้วก็หย่อนเปาะ มีหญ้าติดไปด้วยเราต้องเอาออก วิธีซ่อมข้าว เราไม่ต้องไปซื้อข้าวกล้ามาให้ยุ่งยากหรือไปถอนข้าวกล้าให้ยุ่งยากจ้ะทีนี้เขาเรียกข้าวดีดเห็นไหม มันสูงกว่าเขาปกติธรรมดา เนี่ยตรงนี้มันบางๆเนี่ย พอบางปุ๊บเราเหยียบเลยจ้ะโบ๊ะ เหยียบโบ๊ะเราก็นี่ อีตรงไหนหนาๆเราก็ ดึงมาเปาะ นะ ได้แล้วเห็นไหม เนี่ยจ้ะ เพื่อนๆดูนะเนี่ย อีตรงไหนบางปุ๊บเราเหยียบเลยเนี่ยเห็นไหม เราเหยียบเป็นแอ่งจิ๊บ นี่อีตรงนี้มันหนาหน่อยเราก็ดึง เห็นไหมวิธีการซ่อมข้าวง่ายๆจ้ะเนี่ย อีนี้ที่ยายพินหย่อนไว้วันก่อนเห็นไหมเนี่ย ที่บางๆอ่ะ นี่ยายพินจ้างเขามาถอนด้วยไง นี่เขาไม่ใช่เจ้าของนาเขาก็ไม่ได้มาซ่อมให้เราเนาะเขาก็อยากให้เสร็จไวๆอะจ้ะ อีไหนบางเห็นไหมเป็นหลุมนะแล้วก็เหยียบให้น้ำมันจึ๊บ อย่างเงี้ยจ้ะ เดี๋ยวข้าวเราก็เต็มแปลงเองจ้ะ ตรงไหนบางเราก็ทำอย่างเงี้ย เหยียบจุ นี่กอมันใหญ่เราก็ ไว้สองกอ จุ นะ อีนี่มันหนามากปุ๊บ ที่ซ่อมข้าวง่ายๆ เดี๋ยวยายพินจะพาไปดูความแตกต่างระหว่างข้าว หว่านน้ำตมกับข้าวหว่านแห้งอะจ้ะ บางหน้าบ้างหนาบ้างเราก็ไปซ่อมมาเดี๋ยวยายพินพาไปดูนะจ๊ะเหนื่อยมากพูดไม่ชัดเลยไทยข้าวที่หว่านแห้งมันจะมีความอดทนมากเลยจ้ะเนี่ยนาข้างๆเขาหว่านน้ำตมนี่ดูเลยดูยายพินถอนหญ้าเสร็จแล้ววะเนี่ย ยายพินท้าให้ดูเลยนะว่า ข้าวยายพินเนี่ย ที่ยายพินเจาะไว้วันก่อนเห็นไหมรากก็ติดแล้วเห็นไหมเนี่ย ยายพินท้าให้ดูเลยนะว่าข้าวยายพินโล่งๆอย่างเงี้ย อีก7 วันยายพินหว่านปุ๋ยแล้วมาดูนะ เพื่อนๆจะจำแนวเดิมไม่ได้เลยจ้ะ หย่อนไว้อย่างเงี้ยเขาเป็นหมดจ้ะเนี่ย เห็นไหม จิ๊บเนี่ย ที่ไหนมันหนาๆเราก็เดินหยอดหยอดเอาอย่างเงี้ยจ้ะ เพื่อนๆก็อาจจะพูดว่า คนทำนาน้อยก็ทำได้แต่ไม่จริงนะยายพินทำนาเยอะนะจ๊ะ ถ้าเราทำไม่ทันเราก็สามารถจ้างคนได้จ้ะ แต่ถ้าเกิดเราไม่ดูแลเลยอ่ะเขาก็จะบางอยู่อย่างนี้แหละ เขาจะแตกกอดีมากเลย เห็นไหม เราถอนแล้วเราก็หยอดเจาะหย่อนเจาะอย่างเงี้ย หญ้าแล้วไม่ต้องขนขึ้นละจ้ะเอากองไว้ในนาอย่างนี้เนี่ย อีก3 วัน 4 วันเราก็มากลับกองจ้ะ เอาด้านบนลงด้านล่างหญ้าก็ตายหมดละ ยายพินเหนื่อยจัดพูดไม่ชัดไม่ชัดไม่ชัด เพราะว่าทำตั้งแต่6 โมงเช้าเลยวันนี้ คนทำนาไม่มีสิทธิ์ บ่นว่าเหนื่อย ไม่มีสิทธิ์ว่าร้อน พ่อแม่ยายพินจะบอกว่าชาวนาไม่ได้ปั้นด้วยดินเหนียวเจอฝนจะได้ละลาย และพวกเราก็ไม่ได้ปั้นด้วยหุ่นขี้ผึ้งพอโดนแดดก็จะได้ละลายเราต้องอดทนเราเป็นชาวนาจ้ะ เดี๋ยวจะพินพาไปดูตรงนี้ พินทำนาหลายแปลงจัดมัวแต่ไปดูแปลงอื่นแปลงนี้เพิ่งจะมาดูเนาะมันก็เลย เพิ่งจะถอนหญ้านี่ถอนไปเมื่อวานนี้จ้ะ อีริมโน้นนะยายพินถอนไปรอบแล้วไงมันเลยงามและอีนี้ข้าวหว่านน้ำตมจ้ะ ข้าวหว่านน้ำตมอ่ะ ถ้าไม่มีน้ำอ่ะเขาอยู่ไม่ได้นะเขาจะแห้ง และหญ้าก็จะขึ้นเยอะมาก เนี่ย นี่น้ำมันก็ซึมไปลงยายพินมั่งไง แต่ว่าเห็นไหมเนี่ยเขาต้องซื้อซัมเมอร์มาไอ้นี่ใส่เนี่ย เพื่อมาปั๊มน้ำใส่ แต่อันที่หว่านแห้งของยายพินไม่มีน้ำก็อยู่ได้นะ ขอบอกเลย ยายพินขอยืนยันเลยว่าข้าวอ่ะถ้าหว่านแห้งไม่มีน้ำเขาอยู่ได้จ้ะ หญ้าก็ไม่ขึ้น ขึ้นแต่ไม่มาก เน้นคำว่าขึ้นก็ไม่มากเนาะ และอีเนี้ยทางเนี้ยน้ำมันซึมเข้าไปไง น้ำจากนาเนี้ยเขาปั๊มในบาดาลขึ้นมา มันก็เลยทำให้หญ้าของยายพินมันขึ้นเยอะเนาะ แต่ริมนู้นเลยที่แห้งๆเลยหญ้าไม่ค่อยขึ้นนะจ๊ะ แล้วดูข้าวของยายพินเนี่ย แตกกอดีมาก ต้นทุนการผลิตมันก็น้อยฝ่านะจ๊ะการหว่านแห้งกับหว่านน้ำอ่ะ แต่ยังว่าแหละปีนี้มันทุกปียายพินก็หว่านน้ำตมจ้ะแต่ปีนี้มัน กรมชลประทานเขาไม่ได้เปิดน้ำมาให้กลุ่มชาวนาแถวบ้านยายพินน่ะ ไม่ปิดน้ำตั้งแต่31 ตุลาจ้ะแล้วยังไม่ได้เปิดน้ำมาอีกเลยเนาะ ยายพินก็เลยหว่านแห้งตัดสินใจหว่านแห้งไปเนี่ย หว่านไปประมาณต้นเดือนสิงหาจ้ะเนี่ย ไม่ใช่กลางเดือนสิงหาอันเนี้ยไม่ใช่กลางเดือนสิงหาสิ ต้น กลางเดือนไอ้เนี่ยปลายเดือนในกรกฎา อีกแปลงหนึ่งยายพินหว่านไปวันที่12 สิงหาเนาะอีนี้ป่าประมาณกลางเดือนกรกฎาเนี่ยยายพินหว่านเนี่ย ใช่15 กรกฎานึกออกแล้ว เห็นไหม ข้าวเดือนฝ่าๆสวยมากแต่กอดีจังเลย เขียวอย่างกับข้าวหว่านปุ๋ยแล้วนะแต่ความจริงยังไม่ได้ทำอะไรเลยตั้งแต่หว่านมา ฉีดยาฆ่าหญ้าไปครั้งหนึ่งแล้วตอนนี้น้ำมันไม่มีใส่ไงข้าวก็เลยตายทำให้ข้าวบางจ้ะ แต่ข้าวก็อยู่ได้จ้ะ เดี๋ยวพี่หนึ่งให้ดูข้อเปรียบเทียบระหว่างข้าวหว่านแห้งกับหว่านน้ำมาข้าวหว่านแห้งมันแตกกอกว่ากันแล้วก็อดทนกว่ากันเยอะจ้ะ เดี๋ยวยายพินพาไปดูอีกแปลงหนึ่งเนาะยายพินทำ2แปลงจ้ะนี่จ้ะนี่อีกแปลงหนึ่งของยายพินที่หว่านแห้งไว้อะ15 กรกฎายายพินหว่านเนี่ยดูเนี่ย สวยมากไหม นี่ยายพินก็ฉีดยาคุมค่าตามปกติจ้ะ ถ้าเขาไม่มีน้ำนะหญ้าจะไม่ขึ้นจ้ะหว่านแห้งอ่ะ อีนี้อีแปลงนั้นน่ะที่ว่าหญ้ามันขึ้นเพราะว่า นาข้างๆอ่ะเขา ทำไอ้นี่ไง เขาสูบน้ำมาใส่เขาหว่านน้ำตมไง มันก็เลยมีหญ้ามาขึ้นเยอะหน่อยอีนี้มันมีแต่มันเล็กน้อยเห็นไหมเพื่อนๆดูนะ ไม่มาก เนี่ย มีแต่ไม่มากจ้ะ ข้อดีของการหว่านแห้งเนี่ย สวยมากๆ ยังไงยายพินก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้เนาะเพราะมันจะมืดแล้วเนาะ